สวัสดีค่ะ ช่อง nabnungreview นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ พี่ปีเตอร์ต้องเลี้ยงน้องปีโป้กับน้องโปเต้นะ ก็สัตว์ทุกชนิดสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่ากระต่ายนะคะ เจ้าคุณปีเตอร์ของเรานะคะ ก็เฝ้าและดูแลน้องกระต่าย ชื่อน้องปีโป้กับน้องโปเต้นะคะ เฝ้ากันทั้งวันค่ะ พี่ปีเตอร์คงจะกลัวน้องหายไปไหนใช่ไหมพี่ปีเตอร์ น้องไม่หายไปไหนหรอก วันนี้พี่ปีเตอร์ทำไมใส่เสื้อหล่อจังเลยเนี่ย ใส่เสื้อต้อนรับสงกรานต์เหรอลูก ลายสับปะรดด้วยใช่ไหม กำลังดูน้องกำลังกินน้ำอยู่ใช่ไหม ขอดูหน้าพี่ปีเตอร์ชัดๆหน่อย ไหนดูซิดูซิดูซิ พี่ปีเตอร์ครับ เจ้าคุณปีเตอร์ครับผม ดูแลน้องดีได้ดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้รางวัลนะ เดี๋ยวให้กินขนมนะ เอาไหม เอาไหมพี่ปีเตอร์ขนมอะ เอาไหมอะ ขนมเลียเอาไหม เดี๋ยวให้กินขนมนะลูกนะ ดูแลน้องไปก่อนนะครับ ชอบมากเลยมาอยู่บนกรงของปีโป้กับโปเต้เนี่ย แต่ปีโป้กับโปเต้ก็ไม่กลัวพี่ปีเตอร์นะคะ สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ ระหว่างกระต่ายกับแมวนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคน ส่งกำลังใจแล้วก็ติดตามเจ้าคุณปีเตอร์ พี่ปีเตอร์ น้องปีโป้กับน้องโปเต้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ